จะบาปไหมครับ แล้วมึงชนไหมล่ะ แล้วมึงมีเจตนาในการชนไหม ถ้ามีเจตนาในการชนคือผิด ถ้าไม่มีเจตนาในการชนก็รับวิบากของความประมาท ไม่เกี่ยวกับกฎหมายไม่กฎหมาย เอากฎหมายมาใช้กับกฎธรรมะไม่ได้ หมอดูคนดังแรกๆทำนายดูดวงไปไปมาหลังๆขายของรับทรัพย์ขายผ้าพันคอรับทรัพย์ ตอนนี้ใบหวยฉ่ำโถ มึงก็พูดไป มันก็เป็นธรรมดากูจะบอกให้เขาขายมาก่อนหน้านี้แล้ว กูเห็นแล้วแผ่นทอง แผ่นทองเรียกทรัพย์ดูดทรัพย์มึงดูปัญญาอ่อนไอ้คนที่เชื่อก็ปัญญาอ่อน กูนะพูดไม่รู้จะพูดยังไงให้เหตุผลให้ตายก็ไม่ฟังกู เชื่ออะไรกับสิ่งที่มันงมงายไร้สาระเพ้อเจ้อ อุ๊ยร้อนว่ะ แก้วกระโถนจ้ะ ไม่ต้องร้องจ้าจะร้องทำไม ไปแดกตัวโน้นไป ร้องไอ้ไกลให้แม่เทให้โน่น ถ้าเราไปซื้อปลาพอปล่อยลงน้ำแล้วมันตายเราจะบาปไหมคะอ๋อไม่บาปเรามีเจตนาช่วยเราไม่ได้มีเจตนาฆ่า มันตายตามเหตุตามปัจจัยของมันเองไม่ต้องไปกังวล สามเณรีคืออะไรก็สามเณรเด็กผู้หญิงที่บวชไง สินแสบอกว่ามีกระถาง ไม้ในบ้าน ทรัพย์จะไหลออกบ้านกูมีเต็มเลยจ้ะ ทรัพย์กูนี่เข้าทุกวันไม่มีไหลออกเลยจ้ะออกเพราะมันจะเป็นต้องออกแต่เข้าเนี่ยมากกว่าออกเพราะกูรู้จักใช้จ่าย กูรู้จักพอประมาณในการแบ่งปันในการให้ในการใช้ กูนี่กระถางไม้เต็มเลยตอไม้กูเต็มเลยกูเอามาทำกระถางอะไรไปดูได้เลย ไปเจอน้องหมาข้างถังขยะแล้วเก็บมาเลี้ยงดีไหมครับมึงอย่าหาภาระเลยแต่ถ้ามึงเมตตาจะเลี้ยงมันก็ดีกว่าอนุโมทนาด้วย แต่ถ้าเลี้ยงแล้วมึงมีความทุกข์อย่าไปเอามาเลี้ยงปล่อยวาง แต่ถ้ามีเมตตาดี แก้วกระโถน coming soon เร็วๆนี้ อุ้ย แล้วกูก็เจตนาดีกับมดแกประเด็น แก้วมันร้อน กูจะเป่าให้มันออก ชิบหายเลยเนี่ย เลอะชุดเลยแล้วจะซักออกไหมเนี่ย เป่าแรงไงตอนแรกกูเป่าแล้วมดมันไม่ไปไงกูก็เลยต้องเป่าแรงขึ้นปรากฏไปโดนในแก้วน้ำกูชิบหายเลยทีนี้กระเด็นใส่ลูกตากูเลย พญาครุฑกับพญานาคมีหน้าที่อะไรในพุทธศาสนาหรอครับไม่มีอะนะ ทุกคนน่ะมีหน้าที่ในพุทธศาสนาได้หมดไม่ใช่มีหน้าที่อะไร มันแล้วแต่ใครจะทำอะไรก็ได้ ครุฑกับนาคถ้าเขาศรัทธาในพระพุทธเจ้าเขาก็จะทำหน้าที่ของเขาไม่มีกำหนดหน้าที่ตายตัวพระพุทธเจ้าไม่เคยแบ่งหน้าที่ให้ใคร ใครทำอะไรทำยกเว้นพระพุทธเจ้าจะบอกว่าใครเป็นเลิศได้อะไร มันไม่เกี่ยวเลยใครอยากทำอะไรทำเลยมึงจะทำอะไรก็ได้ เงินผิดกฎหมายทำบุญได้บุญไหมเงินผิดกฎหมายเช่นเงินอะไรล่ะมึงต้องพูดไงว่าเงินกฎหมายของมันคืออะไรขโมยเนี่ยทำบุญไม่ได้บุญอยู่แล้ว แต่ผิดกฎหมายของมึงเช่นเล่นการพนันอันนี้ยังทำได้บุญ มันเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์แต่มึงไม่ได้ไปขโมยเงินใครเข้ามาเป็นความเต็มใจยินดีแต่เป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์ เล่นการพนันยังไม่ผิดศีลแต่ผิดธรรม ผิดธรรมคือทำให้มึงเนี่ยเดินสู่ความล่มจมล้มเหลวได้แต่ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ใครแต่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อมึงนะ เวลามีเวลาว่างผมมักจะคิดถึงความผิด ที่ตัวเองเคยทำมาเป็นแบบนี้สักพักแล้วจะเรียกว่านึกว่าอะไรอันนี้อย่าไปทำนะ มันจะทำให้มึงเกิดความเศร้าหมองถ้ามึงคิดว่ามึงทำผิดทำชั่วทำเลวแล้วถึงความสำรวจรายการในวังระวังไม่กลับไปทำอีกแล้วเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองอันนี้ใช้ได้แต่ถ้ากลับไปคิดความผิดตัวเองแล้วเกิดความเศร้าหมองใจนี้ใช้ไม่ได้รีบเดินออกอย่าไปคิดนะ อกุศลมันนอนในสันดานนะ คนเกิดไปอารูปภพก็ทำบุญด้วยอะไรครับเขาเข้าฌานได้จ้ะเขาเลยไปเกิดไปอารูปไม่ใช่ทำบุญจ้ะมึงทำบุญได้แค่สวรรค์ชั้นกามภพแต่มึงอยากได้รูปภพอรูปภพมึงต้องภาวนาทำความเพียรเผากิเลสต้องนั่งสมาธิได้ฌาน1ถึงฌาน8สาธุประดิษฐ์ครับ ไอ้สันดานสาธุประดิษฐ์ มึงคิดได้ไงวะ สาธุประดิษฐ์ฮามากแต่ก็แอบแป๊ก แต่กูขำให้ไงกูสงสาร กูกลัวแบบไม่มีใครขำให้ไงกูก็เลยขำให้หน่อยนึงสาธุประดิษฐ์ เพื่อนพูดไม่เข้าหูแล้วผมเลือกไม่ตอบโต้ได้บุญไหมครับนั่นแหละขันติ ถ้ามึงมีขันตินี่แหละใช้ได้เลยนี่แหละถูกต้องเลยสุดยอดมึงเก่งมาก กูชมเชยมึงเลย สังเกตแยกแยะสัญลักษณ์ของชรามรณะอย่างไรครับอ้าวมึงแยกไม่ได้ ชรานาก็แก่ไอ้ชรานา ชราก็แก่มรณะก็ตายไงมึงจะต้องแยกแยะยังไงแก่แต่ยังไม่ตายก็คือแก่ถ้าแก่แล้วตายแล้วเรียกว่าตายไม่เรียกว่าแก่แล้วเรียกว่าตาย แต่ถ้าแก่แล้วตายเรียกแก่ตาย มันจะมีสัญลักษณ์อะไรแล้วมันจะยกตัวอย่างยังไงก็ในเมื่อแก่คือแก่ถ้ามึงยังแก่แล้วนั่งหัวโดอยู่แปลว่ามึงแก่ยังไม่ตาย แต่ถ้ามึงแก่แล้วนอนแบบอยู่หมดลมหายใจนั่นเรียกว่าตาย จะต้องให้กูยกตัวอย่างอะไรเนี่ยกูงงก็นี่ไงชราและมรณะ ต้องแยกแยะอะไรมันก็ชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้ว ชราคือแก่มรณะคือตายมึงจะแยกยังไงมันแยกได้อย่างชัดเจนเลยไม่ต้องไปอุปมาอะไรเลย ทำงานสีเทาและเพื่อนเก็บเงินทำสิ่งที่ดีบาปไหมครับ ก็ไม่ได้บาป สีเทาคืออะไรล่ะมันต้องดูไงว่าเทาของมึงคือเทาอะไร เทาหลีเหรอ เทาอะไรก่อนมึงจะมาพูดเทาไม่ได้เทาบางอย่างทำแล้วไม่บาปเทาบางอย่างทำบาป เทาของมึงคือเทาอะไรอ่ะ การทำสังฆเภททำไมถึงบาปหนักก็ทำให้สังฆเภทมันแตกไงทำให้พระเกิดความทะเลาะเบาะแว้ง ทำให้สงฆ์แตกคอกันเพราะพระสงฆ์เนี่ยทำความเพียรเพื่อเผากิเลสเป็นเนื้อนาบุญแก่โลกแล้วแตกกันได้เนี่ย มึงว่าธรรมดาเหรอไม่ธรรมดานะ ขายหวยขายหวยไม่เป็นบาปเลย แต่มันเป็นทางเสื่อม แค่นั้นเลย เงินอบายมุขคือเงินบาปเงินอบายมุขไม่ใช่เงินบาปอธิบายให้หน่อยว่าบาปคืออะไร มึงต้องดูเงินตัวอบายมุขนะมันไม่ได้บาปอะไรนะ แต่ใจมึงนะทำให้เกิดความบาปแต่ไอตัวเงินมันนะไม่ได้บาปอะไรถ้ามึงตกลงปรงใจกันเช่นกูยกตัวอย่างนะ มาพนันกัน ว่าแก้วเนี่ยถ้ากูโยนลงพื้นแตกหรือไม่แตก ถ้าแตกมึงจ่ายกูถ้าไม่แตกกูจ่ายมึง ตกลงไหมตกลงกูปัดแก้วปลดโต๊ะปรากฏแตก กูจ่ายมึงหรือมึงจ่ายกูไม่รู้กูจำไม่ได้แล้ว ตกลงซึ่งกันและกันไม่เป็นบาปแต่เป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์เสื่อมจริงไหมเสื่อมแล้วกูจ่ายให้มึงแล้วนี่ไง เสื่อมแล้วแต่คำถามคือบาปยังไงอะ ฆ่าสัตว์ไหม ลักทรัพย์ไหมประพฤติผิดกามไหมพูดโกหกไหมดื่มสุราไหมไม่มีเลยจึงไม่นับเป็นความบาปแต่เป็นความเสื่อม ความเสื่อมทุกความเสื่อมไม่เป็นความบาปเช่นมึงตายเรียกเสื่อมไหมเสื่อม แต่ความตายของมึงเป็นบาปไหมไม่เป็นบาป การที่มึงสูญเสียคนรักเป็นบาปไหมไม่เป็นบาปแต่เป็นความเสื่อมไหมเป็นความเสื่อม เสื่อมอะไรเสื่อมจากคนที่รัก ดังนั้นการเล่นการพนันมันจะไม่เป็นบาปแต่มันเป็นทางเสื่อมของตัวมึงเอง มึงยินดีในการเสื่อมนี้มึงจึงเสื่อมซึ่งทรัพย์นั้น นั่นแหละเรียกว่าความเสื่อมมึงจะบอกว่าบาปไม่ได้เพราะมึงไม่ได้ผิดศีลห้า